สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดเนาะ ของ TikTok นะครับ อันนี้มาทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ครับ อย่างแรกนะครับ เข้าเว็บไซต์ KMM นะครับ ที่ Google นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็เจอหน้าต่างเข้าสู่ระบบนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้นะครับสำหรับคนมีแล้วนะครับ ให้เข้าไปเลยเนาะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านเนาะ ถ้ากรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ให้ติ๊ก2ช่องนี้นะครับแล้วทำการสมัครสมาชิกได้เลยเนาะ ถ้าใครสมัครแล้วนะครับ ให้ลงชื่อเข้าใช้กันเลย นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM ของเรานะครับ หมวดหมู่นะครับ ก็จะมี 4 แพลตฟอร์มหลักๆด้วยกันเนาะ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย ก็ให้เลือกสรรกันได้เลยเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอ ดู TikTok ก่อนนะครับ บริการแนะนำตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีความติดตามถูกใจคนดูคนแชร์แสดงว่าไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้ไม่มีก็ไปที่ TikTok นี่ครับ คนดู stream สดใหม่อันนี้เนาะ ผู้ชม stream นะครับ ก็จะมี 15 นาที 30 นาทีนะครับ แล้วก็ต่างๆมากมายเลย ก็สามารถดูกันได้เนาะ อันนี้เนาะ ก็ลิงก์นะครับ ไม่ใช่ครับ ผมข้ามไอ้คำอธิบายไป อันนี้สำคัญเลย ขออภัยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่านคำอธิบายให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้เนาะ ตรงสีน้ำเงินนี้ เพื่อเป็นการสั่งซื้อไม่ผิดพลาดนะครับ ให้อ่านเลยครับ ย้ำเลย หัวข้อลิงก์นะครับ ก็เป็นลิงก์นะครับ ไลฟ์สดเนาะ ผมก็เลือกไลฟ์สดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิกไปที่ไลฟ์สดของเขานะครับ แล้วก็กด Copy นะครับ แล้วกดวางได้เลย วางลิงก์ได้เลย พอวางลิงก์นะครับ เจอปริมาณนะครับ ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 50 นะครับ สูงสุด 100,000 เนาะ คนดูเนาะ ก็ผมก็เอาขั้นต่ำให้เขาแล้วกันนะครับ อันนี้ เพราะว่าคนดูเขา9นะครับ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ ปั๊มสัก 50 นะครับ ค่าบริการนะครับ 2.20 นะครับ อันนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถูกมากๆเลย มาแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นเขียวๆแบบนี้แสดงว่าซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ให้ทำการรออย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้าระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเว็บไซต์เนาะ ก็ดูประวัติตรงประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัสออเดอร์ด้านหน้านะครับ สถานะนะครับ รอการดำเนินการที่เหลืออยู่ 50 นะครับ บริการนะครับ ก็จะเป็นบริการ stream นะครับ 15 นาทีเนาะ ก็มีบอกหมดเลยเนาะ ตรงสถานะตรงนี้เนาะ ดีมากๆเลย ก็หัวข้อนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ดูหัวข้อเติมเงินต่อเลย การเติมเงินนะครับ ก็มีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ มีสแกน QR Code TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ คริปโตนะครับ เดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูกันนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไป กดเติมเงิน หน้าสแกนก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ และจำนวนเงินของท่านก็จะได้มาด้านขวามือบนตรงนี้เลยเนาะ พอเราได้เงินแล้วนะครับ ก็ไปดูการบริการของเรากันต่อเลยเนาะ การบริการนะครับ ก็มีต่างๆมากมายเลยนะครับ ให้อ่านเลือกสรรกันได้เลยเนาะอันนี้ถ้าเลือกแล้วนะครับ อ่านดูรายละเอียดด้านขวามือตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอ่านแล้วนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าออเดอร์ล่าช้านะครับ สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เน็ตช้านิดนึง มาแล้วนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ สอบถามแอดมินโดยตรงนะครับ ทาง LINE นะครับ เป็น LINE @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยเนาะ แล้วถ้าไม่สะดวกทาง LINE จริงๆนะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะคอยบอกพวกคุณอยู่เนาะ ก็ให้เขียนหัวเรื่องไป แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆนะครับ เติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะครับ สามารถสอบถามกันได้เลยเนาะ ตรงนี้ แล้วหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายเนาะ เป็นหัวข้อแนะนำนะครับ ให้ Copy Link ของคุณ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำจะได้ 5% กันเลยทีเดียวเนาะ อันนี้ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์สดกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้ว เพราะว่าเว็บไซต์ผมพาทัวร์หมดแล้วเนาะ ตรงนี้ไปดูไลฟ์สดกันเลย ละครับ คนดูก็เมื่อกี้ 7-8 คนนะครับ ก็สามารถขึ้นมาเป็น 84 คนแล้วเนาะ อันนี้ <coughs> ก็รวดเร็วกันมากๆเลยเนาะ ตรงนี้รอไม่ถึงแบบ 3-4 นาทีเลย ก็เพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับ อยากจะปั๊มไลฟ์สดนะครับ ปั้มไลค์หรือว่าปั๊มผู้ติดตามนะครับ สามารถนะครับ ปั๊มที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ รวดเร็วด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ